บันทึกรายการยากลับบ้าน ให้ทำการกดปุ่ม Add Order จากนั้นให้ทำการคลิกที่แถบเมนู Home Med ทำการคลิกที่ช่องชื่อรายการและระบุรายการยากลับบ้าน ทำการคลิกเลือกรายการ ตรวจสอบในส่วนของวิธีใช้ยาให้ถูกต้อง หลังจากนั้นทำการระบุจำนวนที่นำกลับบ้าน และทำการกดปุ่ม Add กรณีที่ต้องการนำเอารายการยา Continue มาทำเป็นรายการยากลับบ้าน ให้คลิกไปที่ตัวเมนู Task คลิก Home Med นำรายการยาที่ Active มาใช้ ระบบจะทำการแสดงรายการยาที่ยัง Active อยู่ ให้ทำการระบุจำนวนที่สั่งกลับ และเคาะ Enter ครั้งหนึ่ง กรณีที่ไม่ต้องการนำกลับให้ใส่เป็น0และทำการเคาะ Enter ผ่านได้เลย กรณีที่ต้องการรายการยาให้ระบุจำนวนและ Enter ผ่าน จากนั้นให้ทำการตรวจสอบรายการยาและวิธีใช้ยาให้ถูกต้อง และทำการกดปุ่มบันทึก ตรวจสอบรายการยาและวิธีใช้ยาอีกครั้ง